เดี๋ยวเธอปลักปลำ เขามีที่วางแบบเป็นสัตว์เป็นส่วน
อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าขยะคืออะไรฉันไม่รู้วัตถุดิบก็เถอะ
แล้วเอาอันนี้ไปทิ้งทำไมครับใช้อยู่
เอา โอเคเอาสรุปจริงเหรอ
ใช่อันนี้ใช้อยู่
เอาใช้ในนี่เหรอ
ใช่ครับผม
เอาผมไม่รู้เฮ้ยทำไมคุณสับแล้วมันดูเหมือนขยะเลย
โอ้โห
ผมต้องเก็บเลยหรือได้หมดแล้ว
ผมว่า เก็บคุณออกไปเถอะ
เก็บผมเดี๋ยวผมเก็บตัวเองออกไปดิ
แรกเป็นสลัดตับกบครับเองเบาๆเบาๆใช่ถูกต้อง
เป็นผักสด เบาๆหมายถึงเราอะนะกินเบาๆเวลาชิมอะนะ ตอนนี้เชฟปองกำลังทำอะไรครับ
กำลังทำตัวให้เป็นประโยชน์ครับผม
โอเค
เฮ้ยมันด่าใครเลยอ่ะ
เออ
สุดยอด
ตอนนี้ทำรีซอตโต้ครับผม
รีซอตโต้
ใช่
รีซอตโต้หลายๆคนจะไม่รู้ว่ารีซอตโต้นี่มีเพลงด้วยโตกิมิโตลาซันริซอตโต้ริซอตโต้ ริซอตโต้ริซอตโต้ เราใส่อันนี้ให้ผมเดาวัตถุดิบ
ไม่ต้องดมหรอกฮะดูก็รู้แล้ว
กระเทียมกระเทียม
ไม่ใช่หอมอันนี้หอมนี่ก็เทียม
นนท์ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร ทำอะไรบ้างนอกจากพูด
ให้ผมทำอะไรบ้างอ่ะ มีอะไรผมทำไหม
ยาก
จริงๆอ่ะถ้าถามว่ามีไหมมีแต่ถามว่าไว้ใจให้ทำไหม
ขอข้าวรีซอตโต้หน่อยครับ
ข้าวรีซอตโต้ผมจะหาข้าวรีซอตโต้ให้เจอ
กูยังไม่รู้จักเลย